ว่าไงครับสวัสดีผม Mingster นะครับ และวันนี้ สิบห้า อย่างต่างๆ นานาเราจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่แพงที่สุดในโลก เท่าที่ผมหามาได้แล้วนะครับ อาจจะมีแพงกว่านี้ถ้าเพื่อนๆเจอหรืออะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เราจะไม่มีการกีดกันความคิดเห็นใดๆสิ่งมีค่าอันดับต้นๆของโลกเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าอาจจะเป็นทองเป็นน้ำมัน หรือไม่ก็เพชรอัญมณีต่างๆ แต่จริงๆแล้วครับมันอยู่ในตัวเรา นั่นก็คือ DNA มนุษย์ นี่คือ DNA มนุษย์มีมูลค่ามากกว่า เก้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ต่อกรัมย้ำนะครับต่อกรัม DNA จริงๆมันคือพิมพ์เขียวของชีวิตครับ มันคือชุดคำสั่งที่ควบคุมทุกอย่างในร่างกาย จากสีตา ความสูง ไปจนถึงโรคที่เราอาจจะเป็นได้ในอนาคต DNA ของมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยรหัสพันธุกรรมกว่า สามพัน ล้านตัว เรียงตัวด้วยรหัสแค่ สี่ ตัวอักษรเท่านั้น นั่นก็คือ A T C G แต่มันเรียงกันได้มากกว่าจำนวนดาวบนท้องฟ้าอีกครับ วันนี้ DNA อาจจะถูกใช้ในหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ใช้เพื่อวินิจฉัยโรคทางพันธุกรรม หรือการทำคลอดเด็กแก้วที่ใช้เลือกเฉพาะยีนที่ดี หรือในนิติวิทยาศาสตร์ใช้ตามหาคนร้ายจากร่องรอยเส้นผม เกษตรกรรมก็ใช้ดัดแปลงพันธุกรรมพืชและสัตว์ให้ทนต่อโรค และในด้านเภสัชกรรมใช้เพื่อพัฒนายารักษาเฉพาะบุคคลตามยีนของผู้ป่วย แต่นี่แค่การใช้แบบพื้นฐานเท่านั้น มีสิ่งที่ล้ำกว่านั้นอีกครับ เพราะว่า หนึ่ง กรัมของ DNA เนี่ยสามารถเก็บข้อมูลได้มากถึง สองร้อยสิบห้า เพตาไบต์ บริษัทไฮเทคเริ่มทดลองเก็บข้อมูลใน DNA ครับ ทั้งหนังใน Netflix และเพลงใน Spotify อาจเก็บอยู่ในหลอดเล็กๆ แค่หลอดเดียว ไม่มีวันเสื่อม ไม่มีไวรัส ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยสักวัตต์เดียว แต่ราคามันมหาศาลครับ เพราะว่ากระบวนการสังเคราะห์เนี่ยต้องใช้เอนไซม์เฉพาะเครื่องจักรระดับนาโน และการควบคุมระดับอะตอม มีข่าวลือกันนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม บริษัทแห่งหนึ่งในบอสตันสร้าง DNA บริสุทธิ์ปริมาณ สอง กรัมมาเพื่อทดลองเก็บข้อมูลทั้งระบบ เอ ไอ ไว้ในนั้น แต่ สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมาครับ อาคารทั้งหลังถูกไฟไหม้ กล้องวงจรปิดถูกลบ แล้วรายงานนั้นไม่มีใครเคยเห็นอีกเลย ตอนนี้ DNA ไม่ได้มีค่าแค่ในแลบครับ มันมีค่าในตลาดมืดด้วย บางคนเนี่ยขโมยข้อมูลพันธุกรรมเพื่อโคลนตัวตนหรือเจาะระบบไบโอเมตริก DNA อาจเป็นตัวตนของเราครับ แต่ถ้ามันอยู่ในมือคนผิดมันอาจเป็นอาวุธที่ระยำที่สุดในโลกก็ได้ มาถึงของแพงอันดับที่ สิบสี่ ครับ นี่คือเรือยอชท์ที่มีล้อหรือ Rolls-royce boat tail และมันมีราคาสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ ไม่ใช่เพราะความเร็วครับ แต่มันคือรหัสลับของความมั่งคั่งระดับราชวงศ์ Rolls-royce boat tail ผลิตเพียง สาม คันในโลกครับ และทุกคันสร้างขึ้นใหม่หมดตามคำสั่งของเจ้าของเท่านั้น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข่าวลือแพร่สะพัดว่า Boat Tail คันแรกถูกสร้างให้คู่รักมหาเศรษฐี มาพร้อมกับตู้เย็นเฉพาะขวดวินเทจปี สองพันสี่ เท่านั้น ท้ายรถ Boat Tail เนี่ยก็ไม่ได้เก็บกระเป๋าเดินทาง แต่คือ station หรูพร้อมเครื่องเงินจาก Christopher Paris เบาะนั่งปรับได้อัตโนมัติ ร่มกางเองได้ใน สาม วินาที ทั้งหมดเนี่ยสร้างด้วยมือไม่มีระบบอัตโนมัตินะครับ ชิ้นส่วนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นใช้เวลาประกอบมา สี่ ปี โดยช่างฝีมือกว่า ยี่สิบ กว่าคนที่ได้รับอนุญาตจาก Rolls-Royce เท่านั้น สีของรถเป็นสีที่พิเศษ มาจากเปลือกหอยทะเลจริงๆที่เจ้าของรวบรวมขึ้นมาเอง Rolls-Royce ต้องส่งตัวอย่างไปตรวจ DNA เปลือกหอย เพื่อให้ได้เฉดเฉพาะที่ไม่มีการสามารถลอกเลียนแบบได้ รถคันนี้ครับถูกประกันมูลค่าแบบไม่มีวงเงินจำกัด และหากเกิดความเสียหายเจ้าของจะไม่ได้เงินคืน แต่จะได้ทีมงานทั้งหมดกลับมาสร้างคันใหม่ให้อีกครั้ง ปี สอง พันยี่สิบสอง Boat Tail คันที่ สอง ครับ ถูกพบในเอกสารขนส่งสินค้าลับ ระบุชื่อของเจ้าชายจากตะวันออกกลาง พร้อมกล่องไม้โอ๊กเจ็ดใบที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในคืออะไร โครงรถผลิตจากอลูมิเนียม space frame ชนิดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินเจ็ตเบากว่าเหล็ก แต่รับแรงกระแทกได้มากกว่า ห้า เท่า แพงจนใช้ได้แค่ในโปรเจกต์ลับของ NASA และกองทัพเท่านั้น Rolls-Royce บอกว่า Boat Tail ไม่ใช่รถ แต่มันคือบทสนทนาระหว่างวิศวกรรมระดับเทพกับความลับของมหาเศรษฐี นี่ไม่ใช่รถที่แพงที่สุดในโลก แต่มันคือรถที่ไม่สามารถมีได้แม้คุณจะรวยที่สุดในโลก ว้าว ถัดไปคือของแพงอันดับที่ สิบสาม นี่คือ Nightingale of Kuala Lumpur Dress หรือชุดราตรีที่มีมูลค่ามากกว่า สามสิบ ล้านดอลลาร์ มันไม่ใช่ชุดสำหรับใส่พรมแดน แต่มันคือสนามรบของเพชรการเมืองและประวัติศาสตร์ ปี สองพันเก้า ดีไซเนอร์ชื่อ
Faisal Abdullah.
จับมือกับบริษัทอัญมณี เพื่อสร้างสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือชุดที่แพงที่สุดในโลกครับ เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่มันคือการประกาศศักดิ์ศรีของกัวลาลัมเปอร์ วัสดุหลักคือผ้าไหมชิฟฟ่อนและซาติน แต่หัวใจของชุดจะอยู่ที่เพชร เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เม็ดครับ รวมกันหนักกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กะรัต และเพชรเม็ดที่แพงที่สุดเนี่ยเม็ดเดียวขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบ กะรัต ระดับเดียวกับเพชรที่ใช้ในราชวงศ์ยุโรปครับ แต่เบื้องหลังเพชรพวกนี้ไม่ได้สวยงามเหมือนชุดครับ ปีเดียวกัน ยู เอ็น เปิดเผยรายงานว่าเพชรบางส่วนจากแอฟริกาอาจเข้าสู่ตลาดมืด แม้ไม่มีหลักฐานโดยตรง แต่นักเคลื่อนไหวเริ่มตั้งคำถามว่าชุดหรูนี้ใช้เลือดของใครเป็นต้นทุนหรือเปล่า งานเปิดตัวนี้ถูกจัดขึ้นอย่างลับๆครับ บัตรเชิญไม่ผ่านสื่อหลัก แต่กลับมีนักการเมืองระดับสูง เจ้าชายจากตะวันออกกลาง และภรรยาผู้นำประเทศบางคน บินตรงมางานนี้โดยเฉพาะ และไม่มีการเปิดเผยชื่อเจ้าของชุดจนถึงวันนี้ ห้า ปีต่อมาครับ หน่วยข่าวกรองทางการเงินของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตรวจพบการเคลื่อนไหวของเงิน สามสิบ ล้านดอลลาร์เข้าออกบัญชีออฟชอร์ที่เชื่อมโยงกับนักการเมืองมาเลเซีย ซึ่งมันคือช่วงเวลาเดียวกันที่ชุดนี้มันเปิดตัวนะครับ เอกสารนั้นถูกเก็บเข้ากรุโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ ชุดไนติงเกลถูกแสดงต่อสาธารณะครั้งเดียวในปี สองพันเก้า จากนั้นมันก็หายไปจากโลกแฟชั่นตลอดกาล บางครั้งความหรูหราที่สุดอาจเป็นเพียงหน้ากากของความลับที่อันตรายที่สุด next ของแพงอันดับที่ สิบสอง The Badminton Cabinet นี่คือเฟอร์นิเจอร์ราคา หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านบาท มันไม่ใช่ตู้โชว์ครับ แต่มันคือความลับของราชวงศ์ฟลอเรนซ์และอำนาจเก่าที่กลับมามีชีวิต ปี หนึ่งเจ็ดสองหก ณ เมืองฟลอเรนซ์ อิตาลี ดุคแห่งโบฟอร์ต วัยเพียง สิบเก้า ปีจากอังกฤษ ออกคำสั่งสร้างตู้ที่หรูหราที่สุดในยุโรป เพื่อเก็บเพชรและเอกสารลับของราชวงศ์ ใช้ช่างกว่า สามสิบ คนจาก Grand Ducal Workshop ของราชวงศ์เมดิชี ใช้เวลาทำกว่า หกพัน ชั่วโมงนาน หก ปีเต็มครับ หน้าตู้จะถูกตกแต่งด้วยหินที่มีค่ามากกว่า สิบ ชนิด เรียกว่า Pietra Dura ศิลปะที่หายากที่สุดในยุคบาโรก โครงเนี่ยทำมาจากไม้มะฮอกกานีแกะสลัก ฝังด้วยทองคำแท้ทั้งเส้น และนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ กลไกในตู้ไม่ได้ธรรมดา มันมีกล่องลับซ่อนอยู่ สิบสอง ช่องครับ กล่องบางช่องเนี่ยเปิดได้เฉพาะเมื่อใช้มือจับหมุนไปทางขวา สาม ครั้ง แล้วกดแผ่นไม้ลายดอกทิวลิปด้านล่าง ส่วนกล่องที่ สิบสอง จะถูกปิดผนึกจนไม่มีใครเคยเปิดได้ แม้แต่พิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันเองก็ยังไม่กล้าแตะ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มันปรากฏตัวอีกครั้งที่ Christie's London สั่ง Christie's ให้หยุดเปิดเผยชื่อผู้ซื้อ มีบันทึกจาก Christie's ว่าพบจดหมายลับระหว่างดุกกับบาทหลวงจากวาติกัน พูดถึงหีบเอกสารในฝรั่งเศส และชื่อของบุคคลระดับจักรพรรดิที่ไม่เคยถูกเปิดเผย แต่ก็ไม่มีใครกล้ายืนยันเพราะเอกสารนั้นหายไปทันทีหลังการประมูล ราคาประมูลจะอยู่ที่ สิบห หกจุดหก ล้านดอลลาร์ กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แพงที่สุดในโลกทันที หลังจากนั้น สิบสี่ ปีในปี สองพันสี่ ชายปริศนาจากราชวงศ์ลิกเทนสไตน์สั่งคริสไตส์ให้หยุดเปิดเผยชื่อผู้ซื้อ พร้อมเสนอราคา สามสิบหก ล้านดอลลาร์ล่วงหน้าก่อนที่งานประมูลจะเริ่มด้วยซ้ำคำถามคือเขาต้องการตู้หรือต้องการเอกสารที่อยู่ข้างในกันแน่ ปัจจุบัน The Badminton Cabinet จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่เวียนนา แต่มีประกาศชัดเจนครับว่าห้ามเปิดตู้และห้ามถ่ายภาพด้านใน และไม่มีใครรู้ว่าข้างในยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า มาถึงของแพงอันดับที่ สิบเอ็ด ครับ The Hope Diamond เพชรเม็ดนี้มีมูลค่ากว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่ทำให้คนกลัวไม่ใช่แค่มูลค่าครับ แต่คือเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับเจ้าของทุกคน The Hope Diamond ถูกค้นพบที่อินเดียใต้โดยพ่อค้าชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าทาเวนเย่เพชรเม็ดนี้หนัก หนึ่งร้อยสิบห้า กะรัต สีฟ้าเข้มแบบที่หาได้ยากมากๆ เขาขายให้กับกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบสี่ ของฝรั่งเศส และเพชรก็ถูกเจียระไนใหม่ให้เป็นรูปหัวใจ และตั้งชื่อว่า Blue Diamond of the Crown ต่อมาครับหลุยส์ที่ สิบหก และพระนางมารีอองตูเนตถูกประหารโดยกิโยติน และเพชรก็หายสาบสูญไป จนมาในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง มันกลับมาโผล่ในประเทศอังกฤษ แต่ถูกเจียใหม่จนไม่เหมือนเดิม และเปลี่ยนชื่อเป็น The Hope Diamond สิ่งที่ทำให้เพชรเม็ดนี้พิเศษคือมันมีธาตุโบรอนอยู่ในโครงสร้างครับทำให้มีสีฟ้าที่ลึกและสามารถนำไฟฟ้าได้ ซึ่งเพชรทั่วไปทำไม่ได้ ที่น่าทึ่งคือเมื่อมันโดนแสง ยู วี มันจะเรืองแสงสีแดงสดอยู่นานหลายวินาที ราวกับว่ามันมีชีวิตอยู่ หลายคนที่เคยครอบครองมันเนี่ยล้วนลงเอยด้วยความสูญเสียทั้งสิ้น เฮนรี่โฮปธุรกิจครอบครัวล้มละลาย และอีเวลินวอลช์แมคลีนลูกตายสามีทิ้ง และธุรกิจล้มละลาย แม้แต่ตอนถูกบริจาคให้พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนแฮร์รี่วินสตันยังส่งด้วยไปรษณีย์ธรรมดา ราคาแค่ สองจุดสี่สี่ ดอลลาร์ เพราะไม่อยากเก็บไว้เองครับ ตอนนี้มันถูกจัดแสดงที่สหรัฐน้ำหนักมันเหลืออยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าสอง กะรัต และยังมีคำถามว่าใครคือคนที่เจียเพชรเม็ดใหม่และเพื่ออะไร อย่างต่อมาครับของแพงอันดับที่ สิบ นี่คือที่ดินที่แพงที่สุดในโลก แต่ สี่ร้อย ปีก่อนมันแทบจะไม่มีมูลค่าเลย มันคือ manhattan real estate และนี่คือเบื้องหลังของอสังหาหรูที่ไม่เคยพังแม้โลกจะวิกฤต ปี หนึ่งหกสองหก ชาวดัตช์คนหนึ่งแลกเกาะแมนฮัตตันกับชนพื้นเมืองลีเนตด้วยของมูลค่าเพียงแค่ หกสิบ ดอลลาร์ นั่นเทียบเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ในปัจจุบันสำหรับเกาะที่วันนี้แค่ห้องเดียวบนยอดตึก Central Park Tower ก็ราคา สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์แล้ว แมนฮัตตันคือสนามประลองของมหาเศรษฐีทั่วโลกครับ ที่ดินที่นี่คือสิ่งที่ไม่สามารถผลิตเพิ่มได้ ความหรูทำเล ภาษีต่ำสำหรับนักลงทุนต่างชาติทำให้ราคาพุ่งสูงแบบไม่มีเพดาน และปี สองพันสิบเก้า เองห้องที่แพงที่สุดก็ถูกขายออก Penthouse ที่ สองร้อยยี่สิบ Central Park South ราคา สองร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์ ขายให้กับเคนกริฟฟินเศรษฐีสาย hedge fund แต่เบื้องหลังราคาคือเทคโนโลยีครับ ตึกสูงกว่า สี่ร้อย เมตร ต้องฝ่าลมแรงกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนยอด พื้นแต่ละชั้นเสริมเหล็กกันกระแทกสั่นสะเทือน และกระจกที่ใช้มันเคลือบสารกัน ยู วี บวกกับดูดซับเสียงระดับเดียวกับสตูดิโอที่ฮอลลีวูด และถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันแปด โควิดใน สองพันสิบเก้า หรือแม้แต่ดอกเบี้ยขึ้นพรวดในปี สองพันยี่สิบสาม อสังหาหรูในแมนฮัตตันก็ยังไม่ลด เพราะคนรวยระดับพันล้านเขาไม่ได้ซื้อเพื่ออยู่ แต่ซื้อเพื่อจอดเงินทิ้งไว้ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเพนท์เฮาส์ราคาเกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ เป็นของบริษัทที่ตั้งใน offshore อย่าง British Virgin Island ที่ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของตัวจริงคือใคร นี่คืออสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก แต่หลายห้องเนี่ยไม่มีคนอยู่จริงๆ บางคนเรียกมันว่า Ghost Tower หอผีของคนรวย ถัดมาคือของแพงอันดับที่ เก้า นี่คือภาพวาดที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ Salvator Mundi มูลค่ากว่า สี่ ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ราคามันไม่ได้อยู่แค่ในสีหรือลายพู่กัน แต่มันอยู่ที่ใครเป็นคนวาด ใครซื้อไป และที่สำคัญทำไมมันถึงหายไปจนถึงทุกวันนี้ ภาพวาดนี้เชื่อว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีวาดด้วยตัวเอง ชายในภาพคือพระเยซูถือลูกแก้วใส สัญลักษณ์ของจักรวาล มือขวายกขึ้นเป็นท่าประทานพร และหลังจากศตวรรษที่ สิบหก ภาพก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ภาพนี้โผล่มาอีกครั้งในการประมูลเล็กๆที่รัฐลุยเซียนา ราคาขายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เท่านั้น เพราะทุกคนคิดว่ามันคือสำเนาครับ แต่กลุ่มนักสะสมศิลปะชาวอังกฤษสองคน มองเห็นอะไรบางอย่าง พวกเขาซื้อมันมา แล้วส่งให้กับภัณฑารักษ์ระดับโลก วิเคราะห์ผลออกมาคือ พู่กันบางส่วนตรงขอบปากกาและนิ้วมือ ตรงกับลายเซ็นของดาวินชี นักวิทยาศาสตร์ใช้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนซ์ตรวจชั้นสี พบว่ามีส่วนผสมเดียวกันกับที่ใช้ใน Virgin of the Rock และ Mona Lisa รวมถึงเทคนิคการวาดความเบลอที่เรียกว่า sfumato ที่มีเพียงไม่กี่คนในโลกที่ทำได้ สรุปแล้วคือมีโอกาสสูงมากว่านี่คือผลงานจริงๆของดาวินชี หรืออย่างน้อยก็ถูกวาดโดยลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดที่สุด แล้วในคืนหนึ่งปี สองพันสิบเจ็ด คริสตี้ประกาศประมูล Salvator Mundi เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แต่มีคนสู้ราคากันเกือบ ยี่สิบ นาทีเต็ม สุดท้ายก็มีผู้ซื้อไม่ประสงค์ออกนามคว้าภาพไปที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบจุดสาม ล้านดอลลาร์ แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะโลก ภายหลังเนี่ยก็พบว่าผู้ซื้อนะครับคือเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานแห่งประเทศซาอุดีอาระเบีย และภาพก็ถูกขนขึ้นเรือยอชต์จากนั้นมันก็หายไปจากสายตาโลกตลอดกาลมาถึงของแพงอันดับที่ แปด กันแล้วครับ มันคือ cars dot com นี่คือชื่อเว็บไซต์ที่มีมูลค่าเกือบ สามหมื่น ล้านบาทไทย หนึ่งในโดเมนที่แพงที่สุดในโลก และเบื้องหลังของมันคือสงครามดิจิทัลที่โลกแทบไม่รู้ครับ ช่วงที่อินเทอร์เน็ตเข้าสู่ยุครุ่งเรือง ใครมีชื่อโดเมนที่จดจำง่าย ก็เหมือนมีเหมืองทองคำส่วนตัวครับ ตอนนั้นเนี่ยมีชายคนหนึ่งไม่ใช่เจ้าของค่ายรถ แต่เป็นนักสะสมชื่อเว็บไซต์ เขารีบจดชื่อ cars dot com เอาไว้ ก่อนใครจะคิดถึงมัน เพราะเขารู้ว่าใครคุมชื่อ cars บนเน็ตจะควบคุมตลาดรถยนต์ออนไลน์ทั้งหมด cars dot com เริ่มโตแบบก้าวกระโดด บริษัทแม่คือ Classified Ventures ภายใน สิบ ปีกลายเป็นเว็บรวมประกาศรถที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา มีคนเข้าใช้เดือนละกว่า สามสิบ ล้านครั้ง และบริษัทต่างๆเนี่ยก็เริ่มแข่งกันแย่งครอบครองนะครับ แต่ว่าไม่มีใครกล้าทุ่มจริงๆ จนกระทั่งปี สองพันสิบห้า Gannett บริษัทสื่อใหญ่เจ้าของ ยู เอส เอ Today ประกาศซื้อกิจการ cars dot com ทั้งระบบในราคาที่สูงถึง สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ในเอกสารของ เอส อี ซี มีตัวเลขเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม มูลค่าที่กันไว้ให้แค่ชื่อโดเมน cars dot com คือ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ ใช่ครับ แค่ชื่อเว็บเกือบพันล้าน เพราะคำว่า cars คือ keyword ที่แข็งแรงที่สุดคำหนึ่งใน Google และความเชื่อใจจากคนทั่วโลกทันทีที่เห็นชื่อเว็บไม่ต้องสร้างแบรนด์ใหม่ ไม่ต้องทุ่มโฆษณา แค่เปิดหน้าเว็บคนก็คลิกเข้ามาแล้ว ทุกแบรนด์พยายามสร้างแพลตฟอร์มของตัวเอง แต่ไม่เคยแซง cars dot com ในผลการค้นหาได้เลย นี่คือสงครามที่ไม่มีเสียงปืนครับ แต่อาวุธคือชื่อที่คนทั่วโลกเชื่อถือ มาถึงของแพงอันดับที่ เจ็ด ครับ นี่คือบ้านพักอาศัยที่แพงที่สุดในโลก มันชื่อว่า Antilia ราคา สองพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทไทย สร้างให้คนแค่ หก คนอยู่ แต่ใช้พนักงานดูแลถึง หกร้อย คน และมันซ่อนความลับที่คนอินเดียบางคนไม่อยากจะพูดถึงครับ Antilia ตั้งอยู่บนถนนอัลตาเมาต์ย่านที่ถูกขนานนามว่า Billionaires Row ของอินเดีย แต่ห่างออกไปไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร คือสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ดาราวี นี่คือความเหลื่อมล้ำที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ บนตึกสูง ยี่สิบเจ็ด ชั้น มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ สาม ที่ โรงภาพยนตร์ส่วนตัว ห้องโยคะ ห้องน้ำแข็ง และสวนลอยฟ้าที่เลียนแบบเทือกเขาหิมาลัย เจ้าของคือชายที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย Reliance Industry เป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันและโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ แต่บ้านหลังนี้ไม่ได้สร้างแค่เพราะอยากอวดครับ มันคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางพลังงาน และการควบคุมเศรษฐกิจของอินเดีย ทุกชั้นถูกออกแบบตามหลักวัสตุศาสตร์ศาสตร์ฮินดูโบราณที่เปรียบได้กับฮวงจุ้ย วัสดุที่ใช้ก็มาจากทั่วโลกครับ ทั้งกระจกกันแผ่นดินไหวจากเยอรมนี หินอ่อนอิตาลี เครื่องปรับอากาศเย็นจากพื้นเพื่อหลีกเลี่ยงฝุ่น ระบบกันแผ่นดินไหวระดับ แปด ริกเตอร์ และลิฟต์ เก้า ตัวที่ควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ แบบ military grade บนดาดฟ้าเนี่ยก็มี snow room ที่สามารถสร้างหิมะจริงได้กลางเมืองร้อน ทั้งหมดนี้เพื่อใครครับ เพื่อลูกสาวแค่คนเดียวของมูกิช อาบานีที่เขาไม่ชอบความร้อนของมุมไบ แม้ Antilia จะถูกจัดอันดับเป็นบ้านที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกโดย Forbes แต่มันกลับถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าคือภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำรุนแรงที่สุดของศตวรรษ และมีข่าวลือว่า Antilia มีบังเกอร์ใต้ดินกันนิวเคลียร์ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ในเมืองที่บางคนอาจต้องอาบน้ำจากถังแต่บ้านหลังนี้มีน้ำแข็งตกลงมาทุกวัน ของแพงที่สุดในโลกอันดับที่ หก ครับ b-two Spirit Stealth Bomber มันบินโดยที่เรดาร์มองไม่เห็น มันยิงก่อนที่เราจะได้เสียง และมันคือเครื่องบินรบที่แพงที่สุดในโลก ราคา สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ในยุคสงครามเย็น อเมริกากับโซเวียตต่างพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ที่ไร้ทางสกัดกั้น แต่ปัญหาก็คือทุกเรดาร์สามารถจับเครื่องบินได้ทั้งหมด จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าแปดแปด ครับ บริษัท Northrop Grumman เปิดโฉมสิ่งที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบล่องหนครับ ทรง V-shape ทั้งลำ ไม่มีหางไม่มีปีกแนวตั้ง คลื่นเรดาร์พุ่งใส่กลับสะท้อนหายไปอย่างไร้ร่องรอย เทคโนโลยีล่องหนของ บี ทู ใช้หลักฟิสิกส์ขั้นสูง ผิวตัวเครื่องเนี่ยเคลือบด้วย Radar Absorbent Material หรือที่เขาเรียกกันว่า อาร์ เอ เอ็ม นี่แหละครับ และหนำซ้ำมันยังมีระบบปล่อยพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อรบกวนศัตรูอีกด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ บี ทู แพงที่สุดไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันคือการ Ghost Flying ในสงครามอ่าวเปอร์เซีย บี ทู บินจากรัฐมิสซูรีสหรัฐไปยังอิรักและกลับบ้าน โดยไม่แวะเติมน้ำมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันบินยาว สี่สิบสี่ ชั่วโมงในครั้งเดียว ระยะทางเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร นักบินต้องใส่ชุดซับเหงื่อ มีห้องนอนบนเครื่อง และปัสสาวะใส่ถุงฉี่พิเศษ เพราะไม่มีห้องน้ำ และตลอดเส้นทางครับ ไม่มีประเทศใดในโลกที่จับตำแหน่งมันได้เลยแม้แต่เมตรเดียว แต่แล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็มีข่าวลือว่า บี ทู ถูกแฮ็ก และมันถูกแฮ็กกลางอากาศโดยฝ่ายตรงข้ามในคาบสมุทรบอลข่าน แม้เพนตากอนจะปฏิเสธ แต่หลังเหตุการณ์นั้นก็มีการติดตั้งระบบตัดสัญญาณตัวเองแบบ suicide หาก บี ทู หายจากการควบคุมแม้แต่หนึ่งวินาที ระบบจะสั่งให้เครื่องทำลายตัวเองทันที เพราะอเมริกาเชื่อว่าเทคโนโลยีใน บี ทู ห้ามตกไปอยู่ในมือใครเด็ดขาด แม้แต่พันธมิตร ต้นทุนพัฒนา ยี่สิบเอ็ด ลำแรกใช้เงินไปกว่า สี่สิบสี่ พันล้านดอลลาร์ และราคาดูแล หนึ่ง ชั่วโมงบินอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ ตอนนี้ บี ทู อาจจะอยู่บนหัวเราก็ได้ครับ ต่อมาครับนี่คือของแพงลำดับที่ ห้า Air Force One นี่คือเครื่องบินที่แพงที่สุดในโลก มูลค่าของมันมากกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ หรือเครื่องบินเพียงลำเดียวในโลกที่ถ้าหายไปแม้แต่วินาทีเดียว โลกทั้งใบอาจเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์ และมันไม่ใช่เครื่องบินรบ แต่มันคือบ้านลอยฟ้าของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ปี หนึ่งเเก้าห้าสาม ไอเซนฮาวคือผู้นำสหรัฐคนแรกที่ใช้เครื่องบินประธานาธิบดี ตอนนั้นยังไม่มีชื่อ Air Force One แต่วันหนึ่งเครื่องบินของเขาก็เกือบชนกับอีกลำ เพราะดันใช้รหัสบินซ้ำกัน นับจากนั้นคำว่า Air Force One จึงถือกำเนิดขึ้น ใช้เรียกเครื่องบินลำไหนก็ตามที่ประธานาธิบดีอยู่บนเครื่องณเวลานั้น แต่เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่แพงครับ มันคือป้อมปราการที่บินได้ ติดตั้งระบบต่อต้าน อี เอ็ม พี หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ยิงทีเดียวปิดระบบทั้งเมืองได้ มันยังสามารถบรรทุกอาวุธชีวภาพหรือสารเคมี แล้วก็มีห้องแลบมีห้องผ่าตัดห้องประชุมฉุกเฉิน สามารถควบคุมกองทัพได้จากบนฟ้า มีสายไฟกว่า สามร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร ระบบไฟฟ้าแบบสำรองซ้อนกัน สี่ ชั้น ประตูหน้าต่างกระจกกันระเบิดทุกบาน และระบบสื่อสารที่ไม่มีดาวเทียมดวงไหนในโลกดักฟังได้ แม้แต่นักบินก็ยังไม่รู้แผนการบินทั้งหมด เพราะข้อมูลจะถูกเข้ารหัสจนถึงนาทีที่เครื่องขึ้น มูลค่า สี่พัน ล้านไม่ใช่ราคาซื้อขายในตลาด แต่มันคือราคาที่รวมการทดสอบกับสถานการณ์ที่อาจไม่มีวันเกิดขึ้น การป้องกันที่แพงที่สุดในโลกเพื่อรักษาชีวิตของคนคนเดียว แต่ควบคุมอาวุธนิวเคลียร์นับพันหัวรบ มาถึงของที่แพงที่สุดในโลกอันดับ สี่ THAAD หรือ Terminal High Altitude Area Defense มันคือระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐที่มีมูลค่าเกือบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ แต่ราคานี้แลกกับชีวิตคนนับล้าน และความสงบทั้งภูมิภาค จุดเริ่มต้นมาจากกลางยุค เก้าสิบ ครับ เมื่อสหรัฐเผชิญกับภัยขีปนาวุธจากสกัดในสงครามอ่าว และเริ่มตระหนักว่าการป้องกันขีปนาวุธก็สำคัญไม่แพ้กับการยิงโต้กลับ THAAD ถูกสร้างขึ้นไม่ใช่เพื่อยิงเครื่องบิน แต่เพื่อหยุด missile เร็วเหนือเสียงจากนอกชั้นบรรยากาศโลก มันจับวัตถุได้ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และวิเคราะห์เส้นทางเป้าหมายได้ในเวลาไม่กี่วินาที จากนั้นก็จะยิง Interceptor Missile ที่ไม่มีหัวระเบิด แต่ใช้เป็นพลังงานจลน์มหาศาล จนชนเป้าหมายด้วยความเร็วเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนกลายเป็นการฆ่าด้วยแรงกระแทกที่เรียกว่า Hit to Kill แต่แล้วก็มีเรื่องที่โลกแทบไม่รู้ ในปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อเกาหลีเหนือเริ่มทดลองขีปนาวุธที่อาจยิงไกลถึงสหรัฐได้ กองทัพอเมริกันรีบติดตั้ง THAAD ที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่คนท้องถิ่นก็ประท้วง เพราะว่าระบบเรดาร์อาจปล่อยคลื่นไมโครเวฟแรงสูง กระทบสุขภาพ กระทบพืชผล และอาจดึงเป้าโจมตีมาใส่หมู่บ้านพวกเขาเอง แม้กระทั่งจีนก็ยังไม่พอใจ เพราะเรดาร์ THAAD สามารถแอบจับข้อมูลลึกเข้าไปในแผ่นดินจีนได้หลายร้อยกิโลเมตร ทำให้การวาง THAAD ไม่ใช่แค่เรื่องป้องกัน แต่มันคือการข่มขู่เชิงยุทธศาสตร์ ปัจจุบันมีการติดตั้ง THAAD ใน สี่ จุดหลักก็คือเกาหลีใต้ อาบูดาบี เกาะกวม และรัฐ阿拉สกา แต่ที่ตลกกว่านั้นคือ THAAD ไม่เคยถูกใช้งานจริงในสงครามเต็มรูปแบบ ยังไม่มีใครรู้ว่าระบบนี้จะแม่นยำแค่ไหน หากวันนั้นมาถึง มาต่อกันที่อันดับ สาม เลย ตอนแรกผมบอกว่ามันเป็นของที่แพงที่สุดในโลกใช่ไหมครับ แต่สิ่งของชิ้นนี้มันไม่ได้อยู่ในโลกครับ แต่แต่มันผลิตในโลกนะ มันคือ ISS หรือ International Space Station นี่คือสถานที่นอกโลกที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ สถานีอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออยู่บนอวกาศ จุดเริ่มต้นมันไม่ได้มาจาก NASA เพียงอย่างเดียวครับ แต่มันเป็นการร่วมมือระหว่าง สิบห้า ประเทศเพื่อสงครามเย็น อเมริกา รัสเซีย ญี่ปุ่น แคนาดา และยุโรป ร่วมกันสร้างบ้านกลางจักรวาล บ้านหลังนี้ใหญ่เท่าสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม ลอยอยู่สูงกว่าโลก สี่ร้อย กิโลเมตร แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นี้มีค่าตัวเลขโหดๆรออยู่ครับ ค่าขนส่งอะไหล่ขึ้นสู่วงโคจร หนึ่ง กิโลเมตรเท่ากับ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ ยานขนส่งเนี่ยต้องทนแรง G และแรงดันอวกาศ แบบเดียวกับในหนัง Interstellar เลย ชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยต้องผ่านการทดสอบ ห้ามพลาดแม้แต่นิดเดียว โครงสร้างหลักของ ISS ติดตั้งทีละชิ้น เริ่มประกอบในปี หนึ่งเเก้าเก้าแปด จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในวงโคจร ระบบควบคุมอุณหภูมิที่ต้องรักษาชีวิตมนุษย์ ระบบฟอกอากาศที่เปลี่ยนปัสสาวะให้กลายเป็นน้ำดื่ม และกลไกระบบที่คนทั่วไปไม่เคยรู้ ทุกระบบต้องทำงานโดยอัตโนมัติและสำรองได้ทันที เพราะถ้ามีอะไรผิดพลาดเราไม่มีช่างแอร์จากนอกโลกให้โทรหานะ ปี สองพันเจ็ด มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ชิ้นส่วนเสาอากาศบางส่วนหลุดออกจาก ISS ขณะหมุนรอบโลก หากมันพุ่งชนสถานีด้วยความเร็ว สองหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ผลลัพธ์อาจเท่ากับขีปนาวุธตรงกลางสถานี แต่โชคดีครับมันเบี่ยงไปเพียง หก เมตร ก็ยังรอด วันนี้ ISS คือแลบที่ลอยอยู่เหนือโลกครับ เพราะที่นี่คือก้าวแรกของมนุษยชาติ ก่อนจะไปดวงจันทร์ดาวอังคารหรือไกลกว่านั้น และที่น่าตกใจคือในปี สองพันสามสิบ นาซาจะปลดระวาง ISS และให้มันเผาไหม้กลางชั้นบรรยากาศ ต่อไปคือของแพงอันดับที่ สอง ครับ นี่คือ Antimatter ราคา หกสิบสองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ต่อกรัม สิ่งที่น่าขนลุกคือมนุษย์สร้างมันได้ครับ แต่ยังไม่รู้จะเก็บยังไงให้โลกไม่ระเบิด จุดเริ่มต้นคือ CERN องค์กรวิจัยฟิสิกส์อนุภาคที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ใต้ชายแดนสวิตเซอร์แลนด์กับฝรั่งเศส นั่นคือที่ที่ Antimatter เกิดขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นักวิทยาศาสตร์ของ CERN สร้างแอนติไฮโดรเจนได้ เก้า อะตอม ฟังดูเหมือนน้อยใช่ไหมครับ แต่สิ่งเหล่านี้สามารถทำลายทุกอย่างได้ ถ้ามันแตะสสารธรรมดา Antimatter คืออะไร มันคือฝาแฝดของสสารปกติ แต่มีประจุเป็นขั้วตรงข้าม เช่น แทนที่อิเล็กตรอนจะมีประจุลบ แอนติอิเล็กตรอนจะมีประจุบวก เมื่อ Antimatter สัมผัสกับสสาร มันจะทำลายกันเองและปล่อยพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบง่ายๆ หนึ่ง กรัมของ Antimatter สามารถปล่อยพลังงานเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์ฮิโรชิมา สี่สิบสาม ลูกได้ แต่นี่คือปัญหาครับ การสร้าง Antimatter ใช้เครื่องเร่งอนุภาพยักษ์ที่ต้องใช้ไฟฟ้าทั้งเมืองและเวลาเป็นปีๆ อันนี้ยังไม่รวมระบบแม่เหล็กแรงสูงที่ต้องล็อก Antimatter ให้อยู่ในสภาวะไร้สัมผัสด้วย เพราะแค่โดนอากาศก็ และทำไมนาซาถึงอยากได้มันนักหนา เพราะ Antimatter คือเชื้อเพลิงที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเดินทางข้ามระบบสุริยะ จรวดที่ใช้เพียง สิบ มิลลิกรัมของมัน สามารถพามนุษย์ไปถึงดาวอังคารได้ภายในเวลาแค่ สี่สิบห้า วัน แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นครับ ตอนนี้ทั้งโลกผลิต Antimatter รวมกันได้ไม่ถึง ยี่สิบ นาโนกรัม แค่เสี้ยวของเสี้ยวของกรัม สิ่งที่ทำให้มันแพงขนาดนั้น เพราะ หนึ่ง ต้นทุนการผลิตมันเหมือนเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งเมืองทั้งวัน อันที่สองคือต้นทุนการเก็บรักษา อันที่สามคือต้นทุนเวลา และอันที่สี่คือความเสี่ยงที่มันจะระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้ และแล้วเราก็มาถึงสิ่งที่แพงที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่มีมูลค่าแพงที่สุดในโลก มันไม่ใช่เพชรไม่ใช่น้ำมัน แต่คือเปลือกโลกใต้เท้าของเรานี่แหละครับ มูลค่าของมันอยู่ที่ เก้าร้อย ควินทิลเลียนดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าร้อย ล้านล้านล้านดอลลาร์ จุดเริ่มต้นมาจากความอยากรู้ของนักวิทยาศาสตร์ว่าโลกของเราซ่อนอะไรเอาไว้ใต้พื้นดินบ้าง ผลงานวิจัยพบว่าในเปลือกโลกมีทองคำมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านตัน มีแพลตินัม นิกเกิล โคบอลต์ แร่หายาก รวมมูลค่าประเมินเกิน เก้าร้อย ควินทิลเลียนดอลลาร์สหรัฐ แต่นั่นแค่เปลือกนอกครับ เพราะความลึกของเปลือกโลกเฉลี่ยแค่ สามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางของโลกที่ยาวกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร แล้วทำไมถึงไม่มีใครเอาขึ้นมาใช้ เพราะนี่คือหนึ่งในความท้าทายของนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกครับ แค่ขุดลงไปลึก สิบ สองจุดสอง กิโลเมตร เหมือนที่รัสเซียเคยทำกับ Kola Super Deep Borehole ก็ต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี อุณหภูมิที่เจอเนี่ยก็เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส และแรงดันสูงจนเครื่องมือพังแทบทุกครั้ง ทำให้เทคโนโลยีในตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถแตะต้องขุมสมบัติใต้ดินได้แม้แต่เสี้ยวเดียว แต่ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีน สหรัฐและออสเตรเลีย ก็กำลังลงทุนใน Deep Earth Mining เอ ไอ เหมือนกัน พวกเขาพร้อมใช้ nanobot สำรวจรอยแยกในชั้นเปลือกโลก และล่าสุดมีโครงการจากญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Chikyu Mission ที่วางแผนขุดเจาะลึกลงไปถึง Mantle เพื่อดึงเอาโลหะหายากขึ้นมาให้ได้ก่อนปี สองพันห้าสิบ ถ้าโครงการนี้สำเร็จโลกอาจไม่ต้องพึ่งเหมืองแร่บนผิวโลกอีกต่อไป แต่เราจะขุดทองคำจากใต้พื้นพิภพแทน แต่นักวิทยาศาสตร์จาก เอ็ม ไอ ที เคยเตือนว่าถ้าเราขุดลึกเกินไปโดยไม่เข้าใจธรณีวิทยา อาจเกิดแรงสั่นสะเทือนระดับมหาศาลที่มีพลังทำลายเทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์นับพันลูก เหมือนเรากำลังเล่นกับตู้เซฟของโลก โดยที่ไม่รู้ว่ารหัสที่กดเนี่ยอาจเป็นกับดักสู่จุดจบของมนุษยชาติหรือเปล่า เป็นไงครับเพื่อนๆฟังจนมาถึงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิปหน่อย และถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวอนผู้ที่รู้เยอะกว่าคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับยินดีรับฟังอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิป สิบห้า อย่างต่างๆนานาต่อไปอยากให้เป็นคลิปแนวไหนพูดเกี่ยวกับอะไรบอกมาได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับใครไม่กดถ้าเป็นผู้ชายขอให้จูเล็กและถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้ได้ผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนนะครับบ๊ายบาย